ความผิดพลาดมักนำมาสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเสมอ จริงหรือ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ podcast Boss on Money Coach podcast ที่จะพาคุณเติบโตทั้งพลังความคิดและเงินในกระเป๋าของคุณ แน่นอนล่ะ ตัวบอสออนเองเชื่อว่าคุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้ คำพูดที่ว่า ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอ ความผิดพลาดหลายๆ ครั้งที่มันเข้ามาในชีวิตของเรา ทั้งที่เราไม่ได้เรียกร้อง ทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนที่อยากจะเจอปัญหานั้น แต่สุดท้ายเราก็เจอมัน ปัญหาทุกอย่างตัวของบอสออนเอง มองว่ามันเหมือนกับโจทย์ข้อสอบ แต่มันเป็นข้อสอบในชีวิตของเรา มันเป็นโจทย์ปัญหาที่มันมีช้อยให้เราเลือก ข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D แน่นอนล่ะ ครั้งแรกเราอาจจะกาข้อที่ไม่ใช่ เราเลือกข้อที่ไม่ถูก นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินโจทย์นี้เลย เราไม่เคยได้อ่านโจทย์นี้เลย เราไม่เคยผ่านประสบการณ์ในโจทย์นี้เลย เราเลยไม่เข้าใจในโจทย์ แล้วคำตอบของเรามันก็ผิดตั้งแต่ตอนแรก พอเราได้กลับมาทวนทำอีกครั้งหนึ่ง โจทย์เดิมซึ่งมันเคยเข้ามาในสายตาของเรา แน่นอนล่ะ เรารู้ว่าสิ่งที่เราตอบไปข้อ A นั้น มันเป็นคำตอบที่ไม่ใช่ เราจะไม่กลับไปทำข้อ A อีก หรือเราได้บทเรียนจากการที่เราผิดพลาดครั้งแรก จากการที่เราไม่เข้าใจในโจทย์ จากการที่เราไม่รู้เรื่องในโจทย์ จากการที่เราไม่มีประสบการณ์ในโจทย์นั้น มันทำให้เราตอบผิดพลาด ซึ่งความผิดพลาดครั้งนั้น ความไม่สมหวังครั้งแรกในตอนนั้น กลับกลายเป็นว่าทำให้ตัวเราเองลุกขึ้นมาเรียนรู้กับโจทย์ข้อนั้นมากขึ้น ซึ่งมันเป็นโจทย์ชีวิตที่เราต้องการประสบความสำเร็จ เอาไงดีล่ะ มันยังเหลือข้อ B ข้อ C ข้อ D คุณได้ประสบการณ์ คุณรู้โจทย์ คุณรู้ช้อยต่างๆ แล้วคุณได้หาคำตอบมาเรียบร้อยแล้วกับข้อ B ข้อ C ข้อ D แน่นอน ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอ เมื่อคุณรู้และเข้าใจในโจทย์ปัญหานั้น คุณจะตอบคำถามที่ถูกต้องที่สุด ให้คุณพึงรู้ไว้เลยว่า ไม่ว่าโจทย์ข้อไหนจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แน่นอนการตอบครั้งแรกมันจะอาจจะด้วยความไม่เข้าใจ แต่คุณจะผ่านมันไปได้ดี ผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นได้ดีกว่าเสมอ จากครั้งแรกที่เราทำ เหมือนกับพายุฝนที่ถาโถมกระหน่ำเข้ามาหาเรา ตอนที่เราคิดไม่ออกนั้น ตอนที่เราจะไม่รู้จะไปในทิศทางไหนนั้น จงอยู่สงบนิ่ง คิดวิเคราะห์พิจารณา รอให้ พายุสงบลง ฟ้าหลังฝนจะงดงามร่มรื่นเสมอ ให้คุณพึงรู้ไว้เลยว่า แม้นปัญหาในวันนี้ ปัญหาใหญ่หมดไป ปัญหาใหม่มันก็เข้ามา ปัญหาเล็กหมดไป ปัญหาใหญ่ก็เข้ามา มันจะไม่มีคำว่าโลกใบนี้หมดปัญหาไปโดยสิ้นเชิง จงอยู่กับปัญหาทุกๆปัญหาที่คุณเจอ แล้วถ้าคุณไม่สมหวังในตอนแรก พึงรู้ไว้เลยว่าคุณมีโอกาสที่จะเดินไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเสมอ เพราะคุณเข้าใจในโจทย์นั้นแล้ว เพราะคุณเข้าใจในฟ้าฝนพายุกระหน่ำนั้นแล้ว จงสยบนิ่ง แล้วเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ แล้วเมื่อคุณเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ อะไรมันก็ง่ายสำหรับคุณ แม้นว่าจะเจอบททดสอบที่ยากขึ้นยากขึ้น คุณจะตั้งใจและตั้งรับมันได้ทุกๆเรื่องที่คุณเจอ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามพอดแคสต์มาถึงจุดนี้ ติดตามแนวคิดดีๆจาก Boss on Money Coach Podcast ที่จะพาคุณเติบโตทั้งพลังความคิดและเงินในกระเป๋าของคุณได้ทุกคืน สวัสดีค่ะ